ครับ กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP เช่นเดิมนะครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่ 0947570 556 add LINE เบอร์นี้ได้เหมือนเดิมครับพี่ แค่กดเบอร์โทรโทรหาผมนะ แล้วก็เมมชื่อผมพี่ไลน์ผมก็ขึ้นแล้วครับ ครับพี่มาดูกันองค์แรกเลยครับพี่ผมมีพระพิฆเนศ เก่ามากพี่ นี่ครับพี่ พระพิฆเนศครับ อุดดินไทยเก่ามากพี่สำริดนะ นี่สำริดนะพี่นะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภ นี่ครับพี่พระพิฆเนศครับเก่ามากพี่เนื้อสำริด องค์นี้เอาราคาแบ่งปันนะพี่นะผมเอา700 บาท700 บาทครับปลายทางบวก50 บาททุกกล่องเหมือนเดิม คุ้มพี่ ตั้งใจจะขาย1,000 กว่าบาทเนี่ยผมเอา700พอราคามิตรภาพนะ700พอ ผมมีนี่ พระกุพระคันธราชเนี่ยหรืออะไรเนี่ยแหละพระคันธราชนะ พระกุยุคทวาสนิมหยก พระกุยุคทวาสนิมหยก นี่ทวาพี่ นี่ละพี่ทวาจ้าหน้าตัก5 นิ้วเก่าๆเอา 1,500 บาท 1,500 บาท พระกุทวา 1,500 บาทครับพี่ ชอบโทรครับชอบ add LINE มาครับพี่ น่าใช้มากสนิมหยก นี่คันธราชหน้าตัก5 นิ้ว 1,500 บาทครับ นี่พระบูชา สามขาสิงสาม สวยงามมากครับพี่นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่สิงสามขา สิงสาม สิงสามขา เอา 1,500 บาท 1,500 บาท ชอบโทรมาครับพี่ ชอบ add LINE มาครับอันนี้หน้าตัก5 นิ้วนะพี่นะ หน้าตัก5 นิ้วทั้งสององค์เลยนะ นะจ๊ะพี่จ๋าหน้าตัก5 นิ้วนะ องค์ละ 1,500 บาท นะครับพี่ปลายทางบวก50 บาทนะโอนเงินสดไม่บวกนะจ๊ะ มาว่ามาได้พี่มีสมเด็จติดรางวัลที่หนึ่ง แต่พระก็สวยมากครับพี่ มีคราบแป้งลอยๆเหมาบ้านมาได้แบบนี้นะพี่นะเหมาเข้ามาได้ติดมาได้ สมเด็จวัดระฆัง นี่ครับมันแบบเนี้ย เอา1,500นะพี่ ขออนุญาตขยายหน่อย พี่ดู สวยงามมากพี่มวลสารเต็มเลยราคาแป้งตามนี้มีคราบแป้งขาวๆเห็นไหม สวย เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ หรือว่ากรอบกระจก นี่ครับเนี่ย บังคับพิมพ์ สวยงามมากครับพี่ เอา 1,500 บาทพร้อมใบประกาศ เหมาบ้านมาได้ เหมาบ้านมาได้จ้ะพี่ พระสมเด็จวัดระฆังครับโคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลยครับแป้ง เอา 1,500 บาทครับ ไม้ครูพระดิ่งครับ ยาวๆไม้ครูพระดิ่งลิงจับหลักพระดิ่งครับเป็นไม้ครูพี่เอา700เอา700ครับ ไม้ครูพระดิ่ง เอา700 บาทครับ เอา700ครับ เอา700 บาทจ้ะ700ครับพี่ชอบโทรครับชอบ add LINE ครับ เนี่ยมาแบ่งปันให้พี่กันเลยนะจ๊ะ พี่นี่เป็นพระปุตตาปุเอี่ยมสะพานสูง หลักแห้งๆแตกๆนะพี่ น่าใช้มากเลยพี่ เอา900พี่เอา900สิงห์สามขวัญ เนี่ยพี่สิงห์สามขวัญงาแกะ อันนี้ในกรอบนะ เขาเรียกสิงห์ในกรอบ งาแกะหลวงพ่อเดิมครับ สิงห์สามขวัญงาแกะในกรอบ หลวงพ่อเดิมครับพี่เอา700 บาท700ครับปลายทางกระบอก50 บาท อันนี้งาแกะหนุมานนะลิงจับเข่าหลวงปู่สุนเป็นงาแกะนะพี่ เอา700 บาทจ้ะพี่งาแกะปูสุน เอา700 บาท นี่เขี้ยวเสือแกะ เขี้ยวเสือไฟเต็มเขี้ยว แกะเป็นพระปิดตาสายใต้เขาอ้อ เนี่ยพี่ สวยงามมากครับพี่ ใส่เขาอ้อครับพี่ เขี้ยวเสือไฟแกะเต็มเขี้ยว นี่เต็มเขี้ยวฝาเสือไฟเลยพี่สวยงามมาก นี่เขาอ้อครับพี่ นี่ครับแม่พ่อท่านปานก็อาจารย์ทองเท่านะนางแบบเนี้ยเก่ามาก ลงทองด้วย ผมเอา900 บาทจ้ะพี่พระปิดตาสายใต้นี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะ หายากมากจ้ะพี่ เอา900 บาท นี่เขี้ยวหมูตันพี่ หัวจับเงิน มีเขี้ยวหมูตันจ้ะพี่ เขี้ยวหมูตันจ้ะพี่เอา700 บาท เอา700 บาทจ้ะ อันนี้รูปประคำพี่เก่าๆมีปิดตาปู่ยิ้ม รูปประคำพระปิดตาปู่ยิ้ม เอา700 บาท700 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อปานจ้ะพี่ เลี่ยมทองเก่ามานะ ผมเอา600 บาท หลวงพ่อปานครับพี่เอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่ นี่ สวยงามมากครับพี่พระสมเด็จปิลันครับขี้กุยังมีอยู่เลยพี่เดิมๆที่สวยผงเป็นลาน นี่ครับพี่ หรือเขาเรียกว่ากุเจดีย์เล็ก วัดระฆัง สวยงามมากครับองค์นี้พี่ สวยสุดๆ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ยอดนิยมด้วยเนี่ยพี่นะ นี่สวยมากครับพี่ เอา600ครับ600นี่พี่ อันนี้เป็นพระหูยานพิมพ์เล็ก เนื้อชิ้นเขียวแท้ดูง่าย กู่วัดปืนนะพี่กู่เก่านะ ชิ้นเขียววัดปืนนะพิมพ์เล็ก นี่พี่ สายเหนียวคงกระพันชั้นหนึ่งเลยพี่เนี่ย ชิ้นเขียวครับพี่ เอา600 บาท600เอา600 บาท เนื้อชินเงินกูวัดปืนพี่ พิมพ์ใหญ่เนื้อชินเงินกูวัดปืนครับ เอา1,000 บาท 1,000 บาทพี่ 1,000 บาท พระพุทธชินราชใบเสมาพี่ฐานสูงเนื้อชินเงิน ลงทองในกุ เอา600 บาทจ้ะ600เอา600 บาทนะพี่ มีพระล่วงลางปืนครับ พระล่วงลางปืนครับพี่ สนิมแดงถาดสูงสุโขทัยสนิมแดงไข่งัวนะพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่ อันนี้พี่ นี่ประหลอดกอ ประหลอดกอครับพี่เอา600เครื่องรางชั้นหนึ่งประหลอดกอเอา600 บาท พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เอา600 บาท นี่มี2 องค์นะ ปากน้ำรุ่นแรกเลี่ยมเดิมๆนี่องค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะพี่ เอา600 บาทองค์ที่หนึ่ง600 บาท องค์ที่สอง องค์ที่สอง เอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหล่อโบราณรุ่นแรก เอา600 บาท หล่อโบราณหลวงพ่อจ่ารุ่นแรก จากจงคงอีอะพี่ เอา600 บาท เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ อันนี้เม็ดพริก เนื้อเงินหลวงพ่ออี เอา700 บาทเนื้อเงินพี่เงินนะ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกรุ่นแรก หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกรุ่นแรกพี่ เอา600 บาท พี่ชอบองไหนพี่ทักมาครับ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่